มาสด้ามอบรางวัลเกียรติยศแห่งปี เชิดชูดีลเลอร์ที่มีผลงานเป็นเลิศ สร้างแบรนด์จนมัดใจลูกค้า มาสด้าเซลประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์ทาราชิ มิอุระ ประธานบริหาร จัดงาน Mazda Dealer of Excellence Award มอบรางวัลผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำปี ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุด เพื่อยกย่องเชิดชู และสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้จำหน่ายที่มีผลการดำเนินธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะการส่งมอบประสบการณ์ด้านการบริการที่เป็นเลิศให้กับลูกค้า การดูแลเอาใจใส่ลูกค้า ตั้งแต่การขาย การบริการหลังการขาย การรักษาส่วนแบ่งการตลาดในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งยึดมั่นดำเนินธุรกิจภายใต้การบริหารคุณค่าแบรนด์ Mazda เพื่อมุ่งมั่นสร้างแบรนด์ให้เกิดความแข็งแกร่ง และยั่งยืนในประเทศไทย และส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า จนเกิดเป็นความจงรักภักดีต่อแบรนด์ และกลับมาซื้อซ้ำอีกครั้ง ตามกลยุทธ์ Retention Business Model โดยมีผู้จำหน่าย สิบห้า แห่งจากทั่วประเทศที่มีคะแนนสูงสุด และคว้ารางวัลอันทรงเกียรติในปีนี้ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของเครือข่ายผู้จำหน่าย Mazda ที่พร้อมร่วมกันสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ สู่การเติบโตอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการดูลูกค้าให้ดีที่สุด และนับเป็นปีแรกที่ Mazda ได้ทำการปรับรูปแบบการคัดเลือกผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำปี โดยให้ความสำคัญกับการรักษาความพึงพอใจของลูกค้า การเอาใจใส่ดูแลลูกค้า ควบคู่ไปกับการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง เพื่อให้เกิดความผูกพันกับลูกค้าในพื้นที่ ผลักดันให้ผู้จำหน่ายในแต่ละพื้นที่ เกิดการแข่งขันด้านการบริการ และยกระดับมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นในการดูแลลูกค้า ซึ่งจะส่งผลทำให้ Mazda ก้าวสู่การเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง จนสามารถสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้ในระยะยาว ตามแนวทาง Mazda Brand Value Management เพื่อมุ่งสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป พร้อมกันนี้ภายในงาน Mazda ยังได้มอบรางวัล Mazda Guild สองพันยี่สิบสอง หรือรางวัลยอดเยี่ยมด้านการขาย และการบริการหลังการขาย ให้กับทีมงานของผู้จำหน่ายที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน และยกย่องถึงความสำเร็จในการทำงานเป็นทีมของผู้จำหน่าย ภายใต้ Thai Mazda Way ในการส่งมอบประสบการณ์ความสุขให้กับลูกค้า Mazda อันเป็นพันธกิจสำคัญที่ Mazda ทั่วโลกให้ความสำคัญอีกด้วย